เสร็จแล้วจ้าทุกคนปลาทูทอดกรอบๆนะจ้าวันนี้จ้ะ กินข้าวกับปลาทูทอดนะจ้า อาหารของเราวันนี้ปลาทูทอดกรอบๆนะจ๊ะแล้วก็มีนี่แจ่วพริกผงนั่นเองนะจ๊ะพริกป่นนะใส่น้ำปลาใส่มะนาวจ้ะผงนัวจ้ะทุกคนมีไข่พะโล้จ้าแล้วก็ข้าวนะจ๊ะไรซ์เบอร์รี่ จ้าอาหารของเราวันนี้จ้าเพื่อนๆมากินด้วยกันจ้า กินง่ายๆนะจ้าทุกคนวันนี้จ้ะ มาชิมปลาทูกันก่อนนะจ้าปลาทูนะจ้าทุกคน นี่จ้ะ ตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆเลยจ้ะร้อนๆเลยนะจ๊ะ เรารอผักนึ่งอยู่แล้วก็กินรอเลยจ้ะทุกคนเพราะว่าเราหิวแล้วนะจ๊ะพี่น้อง จะชิมให้เพื่อนๆได้ดูนิดนึงว่าเนื้อเขาแบบเป็นไงเนาะ น้ำจิ้มแจ่วนี่นะจ๊ะ วันนี้ไม่มีน้ำปลาใช้ซอสนะจ๊ะ ใช้ซีอิ๊วขาวแทนนะคะเพื่อนๆมาจ้ะ ปลาทูมันมากจ้ะทุกคน เนื้อปลาทูเนาะ แจ่ว เหยาะลงไปจ้ะ แจ่วพริกป่นธรรมดานี่นะจ๊ะใส่มะนาวลงไปจ้ะทุกคน หนังกรอบๆมาจ้ะ ทุกคน ร้อนๆ เลยจ้ะ ต้องระวังก้างนะจ๊ะ ระวังก้างนิดนึงนะจ๊ะคุณผู้ชม มีไข่ด้วยนะจ๊ะ ไข่ยังไม่แก่ ทุกคน เดี๋ยวเอาลงไปจ้ะ มีข้าวคำใหญ่ๆ เลยจ้า เห็นไหมจ๊ะคุณผู้ชม อร่อยมาก